โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมถังซานอีกเช่นเคย วันนี้เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยกิจกรรมถาโถมเข้ามาหนักมากครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก่อนเลยโอเค มาอัปเดตกิจกรรมกันสักหน่อยนะครับอย่างแรกเลยคือกิจกรรมปลุกขวัญราชวงศ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเพิ่ม max level จาก 49 เป็น 59 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตู้ rate ตัวละครนะครับก็จะมีเซนเนเซีย SSR แล้วก็น้องฉลามเสี่ยวไป SSR นะครับผมของในตู้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะโอเคต่อมาก็จะเป็นสีสันราตรีสุ่มหาน้องกระโต่ยนะครับที่เป็นตัวเดินตามนะครับเขาก็เนี่ยจะให้เราลงไปเก็บนะครับผมไส้ไม่ใช่ไส้กรอกเป็นแครอทนะครับโดยการที่ตีกวางเนาะอันนี้ต้องลงกับเพื่อนสักหน่อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นร้านค้าเนาะประมาณนี้เลยนะครับซื้อแครอทนะแต่ผมแนะนำนะครับผมอย่ามาเล่นกิจกรรมนี้เยอะนะแค่เก็บของฟรีก็พอแล้วครับ เราควรที่จะมาเล่นกิจกรรมนี้ครับผม กิจกรรม skin ของหลงหลงกับในส่วนของเซียงเซียงนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับ เราเนี่ยต้องมาซื้อตรงนี้ครับผม ซื้อตรงนี้กล่องเนี้ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเลยนะครับ300เพชรปุ๊บ ที่เหลือเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่ามันแพงเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยสามารถเล่นแล้วได้หรือเปล่า วันหนึ่งเนี่ยจะได้100นะครับก็คือเราเนี่ยจะสุ่มได้ทั้งหมด10ครั้งต่อวันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนเลยนะกันนะครับผม10ครั้งปุ๊บ โอ้โหเรียบร้อยเกลือ โอ้ได้ใบสุ่ม2ใบ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเกลือเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เราสุ่มแบบจัดหนักจัดเต็มกันอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้เราต้องไปฟาร์มนะครับผมมันของก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับนอกจากกระดูกของหลงหลงนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างยาวเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปอ่านเอาเองแล้วกันนะครับแล้วก็จะมี skin ของหลงหลงเนาะนี่เป็น skin นี้นะครับแล้วก็จะเป็นของซิงเซียงอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ skin นี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกิจกรรมแบบเยอะมากๆนะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะบริหารเพชรบริหารใบสุ่มยังไงนะครับก็ อย่าลืมนะครับรอปีพิตง SP ด้วยนะเพราะว่าใกล้จะเข้ามานะผมว่านะน่าจะปลายเดือนเนาะเห็นเขาว่ากันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ